พี่น้องประชาชนพี่น้องคนทำงานที่ติดตาม ความคืบหน้ากรณีที่ลูกจ้างบริษัทยานภัณฑ์ลูกจ้างบริษัทเบสบอดี้แฟชั่นลูกจ้างบริษัทแอลฟาสปินนิ่งนะครับที่ถูกนายจ้างเลิกจ้างไม่จ่ายเงินค่าชดเชยนะครับที่ผ่านมานะครับลูกจ้างได้ ดำเนินการนะครับเรียกร้องต่อรัฐบาลกระทรวงแรงงานและก็ มายื่นหนังสือต่อกรรมาธิการการแรงงานแล้วสองครั้งนะครับแต่ว่าการดูแลการ ชดเชยการเยียวยายังไม่เกิดขึ้นนะครับล่าสุดนะครับลูกจ้างได้ประสานมาที่ผมเกี่ยวกับเรื่องการ ดำเนินการของกระทรวงแรงงานนะครับว่ากระทรวงแรงงานได้มีการนัดประชุมกันนะครับเมื่อวันที่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสเข้าร่วม ประชุมด้วยนะครับในการที่จะแก้ปัญหาของพี่น้องคนงานนะครับวันนี้พี่น้องคนงานรู้สึกว่ากระทรวงแรงงานนะครับปล่อยปละละเลยไม่ได้นำปัญหาของพี่น้องแรงงานมาเป็นวาระสำคัญในการที่จะแก้ปัญหานะครับไม่จริงจังในการแก้ปัญหานะครับแล้วก็การประชุมครั้งที่ผ่านมา ได้มีการประชุมร่วมกันนะครับโดยที่รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานมอบหมายให้เลขานุการรัฐมนตรี มาทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมนะครับแต่ว่าหลังจากการประชุมแล้วนะครับก็หน่วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มาร่วมประชุมก็แยกย้ายกันไปบันทึกการประชุมที่มีการบันทึกประชุมร่วมกันนะครับฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็ไม่ไม่ลงบันทึกการประชุมไม่ลงลายมือชื่อในบันทึกการประชุมเพราะฉะนั้น พี่น้องแรงงานนะครับซึ่งเดือดร้อนจากการ ถูกเลิกจ้างไม่ได้รับเงินค่าชดเชยพอสมควรแล้วเราคิดว่ากระทรวงแรงงานควรที่จะให้ความสำคัญมากกว่านี้วันนี้คนงานจึงประสานมาที่ผมในฐานะที่เป็นสสนะครับของสัดส่วนแรงงานจากพรรค ประชาชนนะครับ ในแถลงการของพี่น้องแรงงานนะครับต่อกรณีที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะให้ตัวแทนของ พี่น้องคนงานนะครับได้แถลงการให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทราบครับเชิญครับ
ครับสวัสดี พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับแถลงการจากกลุ่มพนักงานผู้ได้รับความเดือดร้อนนะครับนับตั้งแต่การถูกนายจ้างเลิกจ้างลอยแพกลุ่มพนักงานได้เรียกร้องให้รัฐบาลใช้งบกลางเพื่อเร่งเยียวยาปัญหาฉุกเฉินของแนวร่วมคนงานทั้งสี่กลุ่มคนงาน Alpha Spinning เอ เอ็ม ซี Spinning Body Fashion และยานภัณฑ์รวมแล้วไม่เกิน สามพัน คนใช้เงิน ทั้งหมดราว สี่ร้อยหกสิบหก ล้านบาท ทั้งนี้ทางกลุ่มคนงานยืนยันว่าไม่ได้เป็นการขอเงินเปล่าๆหากคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบกลางมาให้กับคนงานแล้วทรัพย์สินของนายจ้างที่ถูกกรมบังคับคดียึดเอาไว้ก็จะถูกยกให้เป็นของรัฐบาลซึ่งทางรัฐบาลสามารถเอาคืนทางต่อไปได้ในภายหลัง ข้อเสนองบกลางได้ถูกสานต่อโดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานซึ่งได้ลงนามรับรองเรื่องการของงบไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ภายหลังการติดตามทวงถามอย่างต่อเนื่องตัวแทนคนงานได้รับทราบจากทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีการขอความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณาแปดหน่วยงานนั้นได้รับหนังสือความเห็นตอบกลับมาอย่างครบถ้วนแล้วและพร้อมสำหรับการทำข้อมูล เพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเป็นการต่อไปโดยเบื้องต้นยังไม่มีหน่วยงานไหนไม่เห็นด้วยในหลักการ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางกลุ่มพนักงานก็ได้รับทราบจากทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีว่าข้อเสนองบกลางดังกล่าวนั้นได้ถูกส่งกลับไปที่กระทรวงแรงงานโดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการก็ได้รับปากว่าจะ แก้ปัญหาให้ทางกลุ่มพนักงานเองซึ่งต่อมาก็ได้นัดหมาย เป็นการประชุมในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการมอบหมายให้นายอารีไกรนราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานโดยมีตัวแทนกระทรวงแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกรมการจัดหางานเป็นผู้ร่วมเข้าประชุมด้วยแต่เมื่อสิ้นสุดการประชุมแล้วก็ไม่ได้มีมาตรการเยียวยาแรงงานตามข้อเรียกร้องที่กลุ่มพนักงานได้ขับเคลื่อนกันมาราวห้าเดือนต่อกัน จากการประชุมร่วมกับผู้แทนกระทรวงแรงงานเพื่อติดตามความคืบหน้าสรุปสาระสำคัญที่ลูกจ้างติดตามคือการอนุมัติงบมาช่วยเหลือลูกจ้างผู้แทนกระทรวงแรงงานแจ้งว่าตามที่สำนักเลขาคณะรัฐมนตรีได้ส่งไป หนังสือไปยัง แปดหน่วยงานมีเพียงสามหน่วยงานที่เห็นด้วยและห้าหน่วยงานที่ไม่เห็นด้วยโดยแจ้งว่าเรื่องดังกล่าวเป็นภาระงบประมาณที่ผูกพันเป็นระยะยาวให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพิจารณาการช่วยเหลือ เงินกองทุนอื่นๆที่มีอยู่ได้ให้ ไปเร่งรัดดำเนินคดีกับนายจ้าง สรุปแล้วตลอดระยะเวลาห้าเดือนมีการประชุมร่วมร่วมระหว่างกระทรวงแรงงานกับผู้แทนลูกจ้างเช่นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานในที่ประชุมแต่ไม่เคยแจ้งเรื่องเหล่านี้ให้ลูกจ้างทราบสรุปคือกระทรวงแรงงานหลอกแรงงานมาตลอดอย่างนั้นหรือมิหนำซ้ำเมื่อประชุมเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้จัดทำบันทึกการประชุม ได้ให้ผู้ร่วมประชุมลงนามลายมือชื่อแต่ผู้แทนกระทรวงแรงงานไม่ยอมลงมือรายชื่อในเอกสาร พวกเรากลุ่มพนักงานผู้ได้รับความเดือดร้อนจึงขอแถลงต่อสื่อและสาธารณะในวันนี้ว่าทางกระทรวงแรงงานได้แสดงพฤติกรรมที่ไร้ความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิงบิดพลิ้วหนีการรับรองบันทึกการประชุมหาทางออกผิดสัญญาแรงงาน ทั้งด้วยหนังสือและด้วยปากเปล่าและใช้วิธีเตะถ่วงหลอกลวงแรงงานให้รอคอยความหวังไปเรื่อยๆมาเป็นระยะเวลาหลายเดือน กลับเพิ่มพูนความเดือดร้อนให้กับพนักงานที่ถูกเลิกจ้างลอยแพ ยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต้องเร่งนัดหมายประชุมกับพนักงานผู้ได้รับความเดือดร้อนอีกครั้งโดยเร็วที่สุดเพื่อหารือแนวทางการเยียวยาแรงงานทั้งจากความเสียหายที่นายจ้างกระทำด้วยการฝ่าฝืนกฎหมายแรงงานและความเสียหายที่เกิด จากกระทรวงแรงงานกระทำซ้ำเติมแรงงานด้วย กลุ่มพนักงานผู้ได้รับความเดือดร้อนครับผมขอบคุณมากครับ
ครับจากข้อมูลแถลงการของคนงานที่ถูกเลิกจ้างนะครับก็เราจะเห็นว่าที่ผ่านมานะครับ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับเคยให้ข้อมูลกับลูกจ้างว่า หน่วยงานทั้งแปดหน่วยงานที่สำนักเลขาได้ส่งหนังสือไปขอความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการขออนุมัติงบมาจ่ายให้กับลูกจ้างไม่มีหน่วยงานไหนไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อมีการประชุมกันเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา ตัวแทนของกระทรวงแรงงานแจ้งต่อที่ประชุมว่ามีเฉพาะกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงสาธารณสุขสามหน่วยงานเท่านั้นที่เห็นด้วยอีกห้าหน่วยงานไม่เห็นด้วยนะครับห้าหน่วยงานประกอบไปด้วยสำนักงบประมาณนะครับกระทรวงการคลังนะครับ กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ สภาพัฒน์กฤษฎีกาไม่เห็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทางกระทรวงแรงงานแจ้งต่อพนักงานแจ้งต่อคนงานในการประชุมเมื่อวันที่สิบสามเกิดข้อสงสัยคลางแคลงใจว่าเอ๊ะทำไมสำนักเลขานุสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแจ้งข้อมูลกับลูกจ้างว่าหน่วยงานทั้งแปดหน่วยงานเห็นด้วยแล้วแต่กระทรวงแรงงานทำไมแจ้งข้อมูลไม่ตรงกับที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแจ้งนี่คือข้อสงสัยว่ากระทรวงแรงงานกำลังดำเนินการเตะถ่วงในการที่จะดูแลช่วยเหลือเยียวยาลูกจ้างใช่หรือไม่นะครับแล้วก็ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในบันทึกการประชุมที่มีการระบุ เนื้อหาเหล่านี้นะครับสรุปว่าตัวแทนของกระทรวงแรงงานไม่ลงลายมือชื่อในบันทึกนั้น ก็ยิ่งทำให้คนงานสงสัยนะครับผมในฐานะที่เป็นสส พรรคประชาชนในสัดส่วนเครือข่ายแรงงานก็ได้ติดตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เกิดเห็นข้อเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเรียกร้องไปยังนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานต้องเร่งดำเนินการจัดประชุมร่วมกับลูกจ้างเพื่อพูดคุยให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ต้องหาทางในการที่จะผลักดันในการที่จะจัดสรรงบประมาณ มาช่วยเหลือเยียวยาลูกจ้างนะครับแน่นอนครับในฐานะที่ รัฐบาลกำกับดูแลนะครับเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้อง สอบสวนหาข้อเท็จจริงนะครับว่ากรณีที่เกิดขึ้นที่กระทรวงแรงงานเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนมีที่มาที่ไปอย่างไรและก็สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ยืนยันแล้วครับยืนยันกับลูกจ้างหลายรอบว่าหน่วยงานที่ ที่ สำนักเลขาได้ส่งหนังสือไปขอความเห็นทุกหน่วยงานเห็นด้วยแต่ว่ากระทรวงแรงงานบอกไม่เห็นด้วยสามห้าหน่วยงานแล้วก็เห็นด้วยสามหน่วยงานนี่คือเกิดข้อสงสัยคลางแคลงใจกับลูกจ้างว่ากระทรวงแรงงานมีความจริงจังจริงใจที่จะแก้ปัญหาให้ลูกจ้างหรือไม่นะครับวันนี้ลูกจ้างจึงแถลงการเรียกร้องไปยังรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและรัฐบาลให้เร่งดำเนินการ จัดเวทีประชุมพูดคุยเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาของลูกจ้างต่อไปนะครับ อันนี้เป็นแถลงการแล้วก็ส่วนในส่วนของผมในฐานะที่เป็นสสพรรคประชาชนและเป็นรองประธานกรรมาธิการในส่วนของกรรมาธิการนะครับคนงานเคยมายื่นหนังสือกับกรรมาธิการแล้วนะครับก็ตอนนี้ยังไม่มีการประชุมกันเพื่อจะพิจารณาเรื่องดังกล่าวนะครับนอกจากนั้นแล้วตัวแทนลูกจ้างที่มีการชุมนุมกันอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลก็ยังถูกแจ้งข้อกล่าวหาการชุมนุมด้วยนะครับมีด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนงานที่เขาตกงานเขาเดือดร้อนเขาไม่ได้รับเงินค่าชดเชยแต่รัฐเหมือนจะซ้ำเติมเตะถ่วงนะครับไม่ให้พวกเขาได้มีโอกาสที่จะเรียกร้องสิทธิ์ของตนเองในขณะเดียวกันการช่วยเหลือเยียวยาก็ไม่เกิดขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ลูกจ้างบริษัทยานภัณฑ์จำกัดมหาชนบริษัทบอดี้แฟชั่นและก็บริษัทแอลฟาสปินนิ่งนะครับวันนี้จึงแถลงการเรียกร้องไปยังรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและรัฐบาลเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาของพี่น้องคนงานต่อไปครับ พี่น้องสื่อมวลชนมีประเด็นจะสอบถามไหมครับถ้ามีเชิญครับ ถ้าไม่มีนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ให้การติดตามข่าวของพี่น้องคนงานนะครับแล้วก็เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่ารัฐบาลเรา จะดำเนินการคลี่คลายปัญหาเหล่านี้เราหวังว่ากระทรวงแรงงานจะเร่งจัดเวทีประชุมเพื่อพูดคุยแนวทางในการแก้ปัญหาของลูกจ้างให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายต่อไปครับครับ